วิธีทำสละลอยแก้วทำกินเองง่ายๆ อร่อยเหมือนที่เราซื้อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่เลจะพาทุกท่านมาทำเมนูสละลอยแก้วทำกินเองได้ง่ายๆ แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ค่ะสละแค่เลใช้ทั้งหมด 1 กิโลกรัมตอนที่ยังมีเปลือกอยู่เนาะ เมื่อเราซื้อสละมาเราก็มาเด็ดสละออกเป็นลูกออกจากก้านจากขั้วเขาก่อนแบบนี้นะคะนำมาใส่ในตะกร้าหรือว่าตะแกรงที่เป็นรูหลังจากนั้นก็ทำการเขย่าเขย่าแบบนี้ค่ะน้ำสละจะหล่นออกมาข้างนอกนะคะทำให้เวลาเราปอกสละเนี่ยจะได้ปอกได้ง่ายๆน้ำสละจะไม่ตำมือนั่นเองค่ะค่ะนี่เห็นไหมคะปอกได้ง่ายมากเลยน้ำสละไม่มีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการปอกสละให้หมดเลยค่ะ นี่คือสละที่ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราปอกสละเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ ขั้นตอนถัดไปเราก็จะต้องนำสละไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยอีกสัก1-1 รอบนะคะ นี่ค่ะเมื่อล้างสละเสร็จแล้วก็ผึ่งให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนจะนำไปต้ม มาค่ะเดี๋ยวเรามาทำการขั้นตอนการต้มกันเลย ใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อที่จะทำการต้ม น้ำเปล่าใช้เป็นน้ำกินนะคะ ทั้งหมด 1,200 ml ค่ะเคลใช้เป็นน้ำขวด 2 ขวดนะคะ จากนั้นค่ะก็ตามด้วยน้ำตาลทราย 300 กรัม การทำสละลอยแก้วเราต้องใช้น้ำตาลทรายนะคะ น้ำจะได้ออกมาขาวใสน่ารับประทานค่ะ ตัดความหวานเลี่ยนนะคะ ด้วยเกลือป่น 1 ช้อนชาค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำไปตั้งไฟได้เลยค่ะ ไฟนะคะแค่เลยจะใช้ไฟกลางนะคะ ต้มไปเรื่อยๆ ต้มให้น้ำตาลละลายได้เลยค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำสละที่ผึ่งสะเด็ดน้ำไว้ใส่ลงไปต้มได้เลยค่ะ ในส่วนของรสชาติเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าสละบางคนหวานมากสละบางคนเปรี้ยวนะคะ เราก็จะต้องใช้วิธีชิมเอาค่ะ ถ้าจะทำตามสูตรที่เคเลให้ไปเป๊ะๆบางทีมันก็จะอร่อยไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะ ต้มจน น้ำเดือดอีกหนึ่งรอบประมาณ 15 นาทีค่ะ นี่ค่ะ เมื่อน้ำเดือดอีกหนึ่งรอบแบบนี้นะคะ เราก็ทำการปิดไฟได้เลย ไม่ต้องตั้งต้มเคี่ยวนะคะ ย้ำอีกรอบนะคะ รสชาติถ้าไม่หวานอย่างไรสามารถใส่น้ำตาลเพิ่มได้ค่ะ จากนั้นก็ตั้งพักไว้ให้เย็นนะคะ เมื่อเย็นเราก็ตักใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้ทานเย็นๆ แค่นี้เราก็ได้สละลอยแก้วแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ ค่ะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ